มาอัปเดตกันต่อนะคะกับข่าวของพิธีกรชื่อดังค่ะพี่หนุ่ม กรรชัยที่ออกมาประกาศกักตัว
อืม
14 วันนะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่หนุ่มแกไม่ได้ติดโควิดนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแกเป็นแค่ผู้สุ่มเสี่ยง
อืม
อา
สูงเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะช็อก2เด้งจริงๆค่ะจนพี่หนุ่มต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงแบบนี้เลยนะคะคือเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะคือตอนแรกเนี่ยหลังจากที่พี่หนุ่มออกมาชี้แจงว่าเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมเดี๋ยวไล่แบบนี้นะคะนี่นะคะวันที่9เนี่ยช่วงเช้าพี่หนุ่มเนี่ยเจอพระมหาสมปองคือตอนแรกจะเจอนะคะคือนิมนต์ท่านมาออกรายการแต่ปรากฏว่าไป
จ้ะ อืม
swab test นะคะแล้วผู้ติดตามของพระมหาสมปองตอนนั้นนะคะคือผลออกมาเป็นบวก
ค่ะ เออ
ก็เลยนิมนต์ท่านกลับทันทีสรุปก็คือไม่ได้เจอนะคะแต่ว่าช่วงเย็นค่ะช่วงเย็นนะคะพี่หนุ่มเนี่ยเข้าห้องอัดโฆษณาพรีเซนเตอร์ตัวใหม่นะคะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับผู้กำกับท่านหนึ่งค่ะซึ่งตอนแรกก็ทำงานปกติราบรื่นดีนะคะทว่าหลังจากนั้นค่ะผู้กำกับท่านนี้ก็โทรมาบอกตอนดึกค่ะว่าเมื่อวันที่
อืม
5 กรกฎาคมเนี่ยโยงไปนะคุณผู้ชมค่ะผู้กำกับท่านนี้ค่ะไปทำงานในสตูดิโอแห่งหนึ่งนะคะแล้วปรากฏว่ามีผู้ป่วยติดโควิด
จ้ะ อ้าว
เพิ่งรู้เหมือนกันก็เลยโทรแจ้งพี่หนุ่มช่วงดึกของวันที่ 9 ว่าเดี๋ยวผมจะไปตรวจนะคะ
อืม
กระทั่งนะคะจนล่วงเลยมาเป็นวันจันทร์คุณผู้ชมประมาณ 5 โมงเย็นค่ะผู้กำกับคนนั้นนะคะก็โทรมาแจ้งว่าเขาติดโควิด-19 นะคะนั่นแปลว่าพี่หนุ่มก็คือกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงนั่นเองนะคะพี่หนุ่มก็เลยไลฟ์สดค่ะความยาวประมาณ
ค่ะ
20 นาทีค่ะแล้วก็ชี้แจงว่าขอกักตัวนะคะทั้งหมด
อืม
14 วันตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 22 นะคะกรกฎาคมค่ะโดยพี่หนุ่มชี้แจงนะคะว่าด้วยความที่เป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่เจอผู้กำกับท่านนี้นะคะใส่หน้ากากอนามัยตลอด2ชั้นเลยคุณผู้ชมคือ
อืม
อืม
พี่หนุ่มแกเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แกเป็นคนที่แบบตรวจสวอปตลอดเวลาอยู่แล้วทุกวันเลยก่อนจัดรายการค่ะ
อันนี้คือวันที่เกิดเหตุที่ไปเจอกันก็คือพี่หนุ่มแกไปทำงานแกไปลงเสียง
ใช่ อันนี้เป็นภาพในเพจวันกรรชัยนะคะคือแกก็เตรียมตัวงานชิ้นใหม่เลยเนาะ
อืม อาจ้ะ
ก็ลงโปรโมทนะคะ รอฟังผลงานชิ้นใหม่ของผมด้วยนะคะ
เออ
ปรากฏว่านะคะผลตรวจล่าสุดวันนี้นะคะก็ยังเป็นลบค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้โกรธหรือว่าโทษผู้กำกับท่านนั้นนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะส่วนไทม์ไลน์ค่ะเดี๋ยวจะไล่ชี้แจงอีกทีนะคะตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมค่ะแล้วก็ขอให้ผู้ใกล้ชิดวง2สังเกตอาการค่ะโดยจะพักงานหน้าจอทั้งหมดค่ะรวมไปถึงรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามพี่หนุ่มก็คือยังไม่รับโทรศัพท์แต่ว่าเมื่อสักครู่นะคะพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์กับพี่หมวยนะคะ
อืม ค่ะว่า
ทางโทรศัพท์นะคะอัปเดตอาการก็คือถามว่าแกเหงาไหมแกก็บอกว่าเหงาอยู่ช่วงนี้เพราะว่าปกติทำงานตลอดเลย
อืม
ค่ะ
ใช่
มันมีช่วงท้ายนะคะก็เหมือนแบบคุยเล่นกันพี่หนุ่มอาการเป็นยังไงนะคะพี่หนุ่มอัปเดตอันนี้เป็น
เออ
ข้อมูลนะคะที่เมื่อสักครู่เราดูรายการมาแล้วเราเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะพี่หนุ่มบอกว่าเอาจริงๆวันนี้ตื่นขึ้นมาปวดหัวเจ็บคอน้ำมูกไหลคิดว่าเป็นหวัดกินพาราไปแล้วล่ะค่ะแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อละรอฟังผลอีก3วันจะมา
จ้ะ
อีก3วันจะตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงก็ส่งกำลังใจไปแหละ
เออ
แต่เข้าใจได้นะเวลา
เรารอผลออกมาเนี่ยมันจะมีอาการนะเกิดจากความเครียดของเราด้วยกังวลด้วยอาการต่างๆเนี่ยมันอาจจะแบบคลับคล้ายคลับคลาไปในทางแบบนั้นนะ
ค่ะ กังวล ค่ะ
ทำให้ข้างในร่างกายเราปั่นป่วนอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่
ใช่คือตอนนี้แกก็แยกออกมาอยู่คนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวเลยนะคะคือไม่ได้เจอภรรยาแล้วก็ลูกด้วยค่ะแล้วก็แกก็เหงาแหละแกก็บอกก็ถามว่าพี่หนุ่มไลฟ์สดไหม
เออ อาจ้ะ
เอาพูดตรงๆแกตอบได้แต่ในแชทไลน์
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย คือแกทำไลฟ์สดไม่เป็นแกบอกว่าเดี๋ยวให้พี่แบบไปตรวจมั่นใจก่อนละกัน
อ้าวเหรอ อืมๆ
ค่ะ
อาจจะให้แบบว่าถ้ามันมั่นใจรอบแรกอะนะคะให้ทีมงานมาติด
ค่ะ
อา
ตั้งอะไรเงี้ยแกบอกนะคะด้วย
เออ
อา
ความแกเหงานะพี่หนุ่มก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะอย่าเครียด
ค่ะ
ค่ะสรุปก็คือ
พี่หนุ่ม